ทุกคน คลิปสั้นๆเนาะ Lost in Bangkok BKK Lost in BKK ดูพระจันทร์เต็มดวงพอดีเลยวันนี้ นะฮะเห็นชัดไหมครับป้ายเนี่ยฮะถ้าเกิดเราไปทางซ้ายใช่ไหมหันหน้าให้ Lost in BKK ไปทางซ้ายก็เป็นสวนอ้อยเทเวศถูกไหม แต่ถ้าเราไปทางนี้ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกบางขุนพรหมไปข้าวสาร เนี่ยไปวัดอินได้นะฮะวัดอินแล้วก็ตรงไปก็เป็นข้าวสารเลี้ยวขวาก็จะเป็นสะพานพระราม8เดี๋ยวจะขึ้นไปดูไหมเราขึ้นไปดูไปแล้วคลิปหนึ่งกลางคืนแต่มันก็จะไปกลางวันจะเห็นชัดกว่าเนาะ ทุกคน เนี่ยฮะบรรยากาศยามค่ำคืน โรงแรม Lost in BKK ฮะ ข้างในก็จะมีโทฟูฉันจะเป็นแบบคาเฟ่ ที่แบบเป็นเน้นอะไรเน้นอาหาร ที่เป็นอย่างเงี้ยฮะ นะจะมี เป็นอาหาร นะฮะ เบียร์ขนมหวานน้ำเต้าหู้เหรอก็มีน้ำเต้าหู้ โทฟูประมาณนี้ฮะ เนี่ยฮะทุกคนเข้ามาฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆเนาะบางคืนบางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศแบบนี้ฮะเนี่ยฮะ นี่ข้างบนไปนั่งเล่นแต่ตอนทุกคนก็เข้าห้องกันหมดแล้วทุกคนนะฮะ เนี่ยฮะ บรรยากาศข้างล่างจะเป็นแบบนี้แต่ว่าบาร์ปิดแล้วเนาะตรงนี้ บาร์เป็นคล้ายๆกับเป็นที่นั่งทานอาหาร ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวไปข้างบนห้องของเรา อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันส่งท้าย นะฮะ เนี่ยฮะหลวงพ่อโต เห็นไหมฮะ วัดอินทรวิหารทุกคน นะฮะเห็นไหมโรงแรมไม่จำเป็นจะต้องแบบอยู่เป็นตึกนะฮะแต่มีความเป็นบูติกนะฮะ โรแมนติกบูติกนะฮะมีความเป็นส่วนตัว นะฮะเพราะว่าที่นี่จะเป็น ขวัญใจของนักท่องเที่ยวอย่างที่เราบอกเพราะว่ามันอยู่ใจกลางไปวัดไปตลาดนะฮะ ไปช้อปปิ้งหาของกินแบบอีกบรรยากาศหนึ่งไม่ใช่แบบแออัดแต่ถ้าแออัดก็จะมีนะกลางคืนประมาณแบบข้าวสารเนี่ย นะฮะนี่ห้องเรา นี่ แอร์เย็นฉ่ำเปิดเข้ามาทุกคน นี่ฮะ ใช้คีย์การ์ดทุกคน นะฮะอุ้ยแว่นตก ห้องเลิศมากดูสินะโฮสเทลมีห้องเดี่ยวห้องรวมห้องน้ำในตัวทุกคนนะฮะมีตู้เซฟนิรภัยมีมินิบาร์ตู้เย็นเล็กนะฮะ เลิศมากนะฮะทุกคนนี่ฮะ นี่ อันนี้เนื้อจระเข้ที่เราซื้อมาไงซื้อมาเป็น prop เพื่อจะพูดว่ารสชาติเป็นยังไงนะทุกคนโอเคถึงที่นอนแล้วขอพักสำหรับคลิปนี้ก่อนสั้นๆเอามาฝากนะฮะทุกคน ขอบคุณครับ